온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모 온슈카이 다가 온슈카다 아마모.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PCHA Gamer ค่ะ ก็อยู่กับพัดอีกแล้วนะคะ ในเกม Utopia Origin เกมดีเกมเดิมของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยก็จะมาทำอีกหนึ่งคอนเทนต์นะคะ ที่หลายๆคนก็อาจจะลืมไปแล้วหรือเปล่านะคะ แต่ว่าพัดยังไม่ลืมแน่นอนนะคะ นั่นก็คือระบบ Adventure Guild นะคะ หรือว่าระบบกิลด์นักผจญภัยนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าจะให้พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยนะทุกคน มันก็คือระบบที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถเข้าไปจับมังกรหรือว่าสัตว์ตัวอื่นได้โดยที่ไม่ต้องวาร์ปหานั่นเองนะคะสำหรับใครที่แบบเออสิ้นหวังในการที่จะหามังกรและหามาเป็นเดือนก็ยังหาไม่เจอ มันเกิดก็ตามไปจับไม่ทันอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือมีระบบนี้เข้ามาช่วยนั่นเอง แต่เงื่อนไขในการใช้งานระบบนี้เนี่ยก็บอกเลยว่าเพื่อนๆก็ต้องกัดฟันนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้พัชจะมาบอกกันว่าเป็นยังไงนะคะ ก็มาเริ่มกันก่อนเลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะสำหรับระบบ Guild Adventure นะคะ ก็จะมีคุณลุงคนนี้ยืนรออยู่ที่เกาะ City State ด้านหลังรูปปั้นตรงนี้ ซึ่งก็สังเกตได้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีปลาฉลามเสือตัวใหญ่เบ้อเร่อวางอยู่แบบนี้เลยนะคะ ส่วนคุณลุงคนนี้นะคะ ก็จะเป็น เอ็น พี ซี ที่เป็น Guild Master นั่นเองค่ะ เราก็สามารถมากดรับ quest รับรางวัลอะไรเงี้ยกับลุงเขาได้เลยค่ะ ซึ่งจริงๆระบบนี้นะคะ มันก็คือระบบที่จะเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปทำการตีบอสตามที่ตัวเองเลือกได้เลยค่ะ ถ้าตีสำเร็จตีชนะเนี่ยเพื่อนๆก็จะสามารถจับบอสตัวนั้นมาเป็นสัตว์ของเราเองได้ค่ะ โดยบอสเนี่ยก็จะมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหน แต่ตัวที่สำคัญเป็นประเด็นหลักๆเลยนะคะ ก็คือพวกมังกรนั่นเองค่ะ อย่างเช่นมังกรแดงนะคะ ก็จะมีให้เลือกเป็นสัตว์ขี่อย่างเดียวนะคะ ไม่มีสัตว์ตี ส่วนมังกรน้ำแข็งแล้วก็มังกรลูนนะคะ อันนี้เขาก็จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นสองประเภทนะคะ มีแบบขี่แล้วก็แบบตีด้วยแล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยอยากจะจับแบบไหนนะคะ ก็เลือกแบบนั้นมาได้เลยค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีบอสตัวอื่นที่น่าสนใจนะคะ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือตัว Dark T-Rex นั่นเองค่ะ และข้อดีของ Dark T-Rex คือเขาจะแบกของได้เยอะมากหนักมากอะไรอย่างนี้เนาะ สำหรับใครที่ยังไม่มีสัตว์ที่แบกเยอะๆอะไรเงี้ยก็สามารถมาจับ Dark T-Rex จากระบบนี้ได้นะคะ ซึ่งในเซิร์ฟจีนปัจจุบันนี้ก็มีการเพิ่มมังกรน้ำไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะครบองค์ประกอบและมีทุกมังกรให้เพื่อนๆได้เลือกจับเลยนะคะ แต่ว่าณตอนนี้ของเซิร์ฟเราเนี่ยก็คือยังไม่มีนะ ก็จับได้แค่มังแดง มังน้ำแข็ง แล้วก็มังรูนไปก่อนนะคะ มาที่วิธีการเล่นกันบ้างนะคะ อันดับแรกต้องมีเหรียญก่อนนะทุกคน โดยการกดคำว่า buy anchor ข้างล่างนะคะ แล้วก็เลือก quest ที่ต้องการเล่นได้เลยค่ะ โดยพัดก็จะเลือกเป็นมังกรแดงนะคะ ใช้อาหารจุกๆไปเลย หนึ่งร้อย ร้อยแปดสิบห้า ชุดนะคะ บอกเลยว่าทุ่มทุนสร้างมากๆเลยนะ ก็กด Anchor ไปเลยแล้วก็ Confirm นะคะ เราก็จะได้เป็นเหรียญของมังกรแดงมาหนึ่งเหรียญค่ะ หลังจากนั้นก็ไปเตรียมตี้ของเรามาให้พร้อมนะคะ แล้วก็กดคุยกับ เอ็น พี ซี อีกหนึ่งรอบค่ะ แต่รอบนี้เนี่ยให้เลือกเป็น Issue Bounty ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกตรง quest ของตัวที่เราต้องการไปตีเนาะ อย่างของพัดก็มังกรแดงใช่ปะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้กดคำว่า next ตรงข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วมันจะขึ้นเป็นหน้าต่างค่าจ้างมาให้เรา อ่า นี่เลย หน้าต่างนี้นะคะเพื่อนๆสามารถเลือกค่าจ้างได้ว่าเราจะจ่ายค่าจ้างให้กับคนที่มาช่วยเราตีเนี่ยเป็นอะไรนะคะ โดยคนที่เป็นหัวตี้นะคะ จะต้องเป็นคนจ่ายทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าจ่ายแค่รอบเดียวนะคะ หลังจากนั้นระบบเนี่ยเขาก็จะไปทำการแจกแจงให้กับสมาชิกในตี้เอาเองค่ะ และระดับของค่าจ้างเนี่ยก็จะแตกต่างกันด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าเพื่อนๆทำการจ้างเป็นออฟสีเขียวนะคะ รางวัลของคนในตี้นะคะ ก็จะกลายเป็นอ่าเหรียญเผานั่นเองค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆจ้างเป็นเหรียญทองด้านล่างนะคะ หรือว่าทองที่เราใช้ในตลาดเลยนะคะ อันนี้รางวัลของคนในตี้เนี่ยก็จะได้เป็นหยดน้ำอธิษฐานค่ะ ซึ่งมันก็จะสามารถเอาไปใช้ซื้อของได้ในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งนอกจากเพื่อนๆจะต้องเลือกประเภทของค่าจ้างแล้วนะคะ ว่าจะจ้างเป็นออฟเขียวหรือว่าจ้างเป็นทองนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องเลือกจำนวนด้วยนะว่าจะจ้างจำนวนเท่าไหร่นะคะ ซึ่งยิ่งเราจ้างจำนวนเยอะขึ้นนะคะ เพื่อนๆในตี้เนี่ยมันก็จะยิ่งได้ของรางวัลที่แบบเยอะขึ้นตามไปด้วยนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราเลือกค่าจ้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กด confirm ได้เลยค่ะ แล้วมันก็จะเด้งมาหน้าต่างนี้นะคะ พอมาถึงหน้าต่างนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆคนที่อยู่ในตี้ทั้งหมดนะคะ ก็ขอเข้าทีมมาได้เลยค่ะ วิธีการขอเข้านะคะ ก็คือให้กดที่ เอ็น พี ซี แล้วก็เลือกคำว่า Bounty Quest ตรงนี้นะคะ กดไปได้เลย พอกดเข้ามานะคะ ก็เลื่อนหา quest ที่เพื่อนเราเนี่ยทำการเปิดนะ จะเจอชื่อเพื่อนเรานะคะ แล้วก็ให้เราทำการกดคำว่า Apply ตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็รอเพื่อนเรากดรับเข้าตีนะคะ มันก็จะเข้ามาอยู่หน้านี้นะคะ เป็นหน้าที่เตรียมพร้อมสำหรับการเข้าไปตีแล้วนั่นเอง นี่นะคะ เวลาเพื่อนขอเข้ามามันก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้ทำการกดวงกลมนะคะ เพื่อที่รับเพื่อนเข้าตีมาได้เลยค่ะ ตีหนึ่งก็คือจะมีได้สามคนนะคะ แล้วเราก็จะเห็นรายละเอียดของเพื่อนประมาณนี้เลยนะคะ พอพร้อมแล้วก็กดคำว่า enter area เข้าไปได้เลยนะคะ มันก็ถามเฟิร์มอีกรอบแล้วก็โอเคไปปึ้ง มันก็จะทำการโหลดเราเข้ามาในห้องบอสนะคะ อ่ะ นี่แบบนี้เลย หลังจากนั้นเราก็ทำการใส่เดี่ยวบอสได้เลยนะคะ ซึ่งบอสที่อยู่ในห้องนี้เนี่ย เราจะต้องทำการฆ่าให้ได้ภายในระยะเวลา สิบ นาทีนะคะ และถ้าเกิดถามพัดว่าความเก่งของบอสในนี้เนี่ยมันยังไงนะคะ พัดก็รู้สึกว่ามันน่าจะพอๆกับตัวที่เกิดตาม map ทั่วไปเลยนะคะ ตบแรงเหมือนกันเลยแบบตบ สองสาม ทีเราก็เลือดแดงแล้วอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนอยากจะมาโซโล่เนี่ยก็อาจจะต้องของเต็มนิดนึงอะไรอย่างงี้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะพอไหวอยู่นะ สิบ นาทีค่อยๆหลอยไปอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ถ้าเกิดใครแบบเออเอาแน่เอานอนเลยนะ ก็ชวนเพื่อนมาสักคนสองคนก็น่าจะชิลนะยิ่งมาแบบสี่คนแบบเนี้ยยิ่งชิลจัดเลยนะคะทุกคนพัดแทงคนอื่นอะไรชิลเออ อ่ะเราก็ทำการฆ่าบอสไปให้ตายเลยนะคะ ไม่ต้อง stun ไม่ต้องใส่อาหารอะไรเลยนะทุกคนแค่ฆ่าบอสให้ตายแค่นั้นพออ่ะพอบอสตายก็จะมีการให้โหวตเพื่อนนะคะ ว่าใครทำงานดีไหมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็โหวตโหวตไปเถอะ หลังจากนั้นก็จะมีกล่องเกิดขึ้นกลาง map นะคะแล้วก็กดรับมาได้เลยค่ะ นี่ก็จะได้เป็นน้องมังกรสัตว์ขี่มาแล้ว อ่ะพอได้มาก็มากดใช้ด้านนอกนะคะ สัตว์ขี่ตัวนี้เนี่ยก็จะสุ่ม speed นะทุกคน ตอนแรกพัดนึกว่ามันจะแบบเออล็อก speed ที่แบบดีๆหน่อยไหมอะไรเงี้ย แต่สรุป อื้อหือ กากกว่าตัวที่พัดเคยจับอีกอะทุกคน สรุปไม่เกี่ยวอะไรกันเลยนะคะ ว่าตีในนี้เราจะได้ speed ดีนะคะ สุดท้ายก็ต้องมาสุ่มอยู่ดีนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครเป็นหัวตี้นะคะ มันก็จะจบขั้นตอนอยู่ณขณะนี้เลยก็ได้น้องไปเชยชมตามที่ต้องการนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นลูกจ้างนะคะ หรือว่าสมาชิกปาร์ตี้เนี่ย เราก็ต้องไปทำการกดรับรางวัลด้วยนะคะ โดยการกดที่ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเลยนะคะ แต่ว่าเลือกคำว่า Adventure Reward นะคะมันก็จะขึ้นหน้าต่างนี้มาค่ะ โดยรางวัลอันนี้เนี่ยเราสามารถรับได้ก็ต่อเมื่อมันจบ quest ไปประมาณ สิบ นาทีแล้วนั่นเองค่ะ มันถึงจะสามารถรับได้นะ อ่า นี่ก็รับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เป็นหยดน้ำอธิษฐานค่ะ พอเรากดใช้ปั๊บมันก็จะไปเพิ่มอยู่ในร้านค้าของเราแบบนี้เลย เห็นไหมอยู่ด้านบนนะคะ ซึ่งในเซิร์ฟเราเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะทุกคน แต่ว่าในเซิร์ฟจีนเนี่ยคือเขาเอาไปใช้ในการซื้อของต่างๆในร้านค้าเลยนะคะ แล้ว rate เนี่ยก็คือเท่ากับคูปองปกติเลยเห็นปะ ยี่สิบสี่ คูปองก็ ยี่สิบสี่ หยดน้ำนะคะ ซึ่งพัดก็ไม่รู้ว่าเซิร์ฟเราเนี่ยจะเอาเข้ามาชาติไหนนะคะ แล้ว rate ที่เข้ามาเนี่ยมันจะเท่ากับเซิร์ฟจีนหรือเปล่านะคะ ยังไงก็ต้องรอลุ้นกันดูอีกทีนึงนะ แต่บอกเลยว่าถ้าเท่ากันนะ อื้อหือ ฉ่ำอะทุกคนปั๊มฉ่ำเลยนะทีนี้ และในระบบนี้นะคะ ก็จะมีในเรื่องของการเพิ่มระดับขั้นหรือว่า rank ด้วยนะคะ สังเกตได้จากตรงตาสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ มันจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เมื่อเรามีระดับขั้นที่สูงขึ้นค่ะ จากเดิมเนี่ยมันน่าจะเป็นระดับประมาณทองแดงหรือเปล่านะพันไม่แน่ใจ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นเงิน แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นทองนะคะ คริสตัล obsidian แล้วก็วาเลีย แล้วก็ขั้นสุดท้ายเนี่ยจะเป็น Eternal นะคะ ซึ่งถามว่ามันมีประโยชน์อะไรไหม ที่จริงมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกทุกคน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนที่แบบทำ achievement น่ะ มันจะมี quest achievement ที่จะต้องมาเก็บเหรียญพวกนี้อยู่นะคะ ซึ่งพัดก็งงอยู่สักพักหนึ่งเลยเหมือนกันนะคะ ว่าต้องทำยังไงถึงจะได้เหรียญในระดับที่แบบมันสูงขึ้นเนาะ แต่สุดท้ายก็คือได้คำตอบแล้วว่าเราจะต้องทำการลงบ่อยๆแทนนะทุกคน ก็คือยิ่งเราลงถี่มากเท่าไหร่นะคะ มันก็จะยิ่งอัพขั้นให้เหรียญของเราเนี่ยมันสูงยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และในปัจจุบันเนี่ยพัดก็ลงไปจนถึงล่าสุดนะน่าจะเหรียญอยู่ในระดับ Obsidian แล้วนะคะ แล้วก็น่าจะต้องลงอีกนานเลยกว่ามันจะถึง Eternal เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครอยากทำ อ่า achievement quest นี้นะคะ ก็เน้นมาลงพวกตีทีเล็กอะไรเงี้ย สแปมตีไปเรื่อยๆก็ได้นะคะ ยาวๆไป แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบไม่ได้อยากจะทำ achievement ตรงนี้ก็ข้ามไปได้เลยค่ะ อ่ะ แล้วก็อันนี้เพิ่มเติมให้นะคะ สำหรับใครที่อาจจะเอาอาหารไปค้าเป็นถุงใหญ่รอจับแล้วอะไรเงี้ย แล้วหาไม่เจออยากจะเปลี่ยนเป็นถุงเล็กมาลงระบบนี้แทนนะ ก็สามารถมาให้ลุงดำแยกให้ได้นะคะ มากดที่ลุงดำได้เลย เขาก็จะแยกอาหารถุงใหญ่ออกมาให้เราแบบนี้เลยค่ะ โดยส่วนตัวนะคะ พัดก็รู้สึกว่าระบบนี้เนี่ยก็เป็นระบบที่ดี แล้วก็น่าจะเหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาในการหามังกรนะคะ แล้วก็โอเคที่จะเพิ่มจำนวนอาหารเพื่อให้ได้จับทันทีเลยเนาะ ไม่ต้องไปแย่งกับใคร ยิ่งถ้าแบบเป็น พี วี พี ก็ไม่ต้องเสี่ยงโดนตีด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่าเหมาะมาก แต่ว่าถ้าเกิดสำหรับเพื่อนๆคนที่แบบเล่นทั่วๆไป แล้วก็เออพอมีเวลาบ้างที่จะสามารถจับข้างนอกได้นะคะ พัดก็แนะนำว่าจับข้างนอกดีกว่า เพราะว่าอาหารมันใช้เยอะมากจริงๆนะคะ สตาร์ทเริ่มต้นก็หนึ่งร้อยแปดสิบถุงแล้วนะคะ จับข้างนอกได้สองตัวเลยนะทุกคน แล้วก็ถ้าเกิดใครซื้ออาหารเอาเนี่ยก็เหมือนแบบต้องซื้ออาหารแบบสองเท่าเลย เพื่อที่จะเข้ามาจับในระบบนี้นะคะ แต่มันก็แล้วแต่แหละนะทุกคนว่าจะอยากจับแบบไหนกันนะคะ ใครอยากจับระบบนี้ก็มาจับได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันเยอะเกินไปแพงเกินไปนะคะ ก็อาจจะต้องอดทนหน่อยในการหาน้องมังกรจากข้างนอกเนาะ ซึ่งตอนนี้เกมเขาก็อัปเดตให้แบบเราหาง่ายขึ้น เพราะมันจะมีแสงเสริงเกิดอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ในความหาง่ายขึ้นมันก็ทำให้การต่อสู้ในการจับมังกรเนี่ยมันดุเดือดยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยอาจจะสร้างระบบนี้ขึ้นมาเพื่อเป็นทางเลือกสำหรับผู้เล่นที่แบบว่าเออท้อแล้วจับไม่ได้สักทีอะไรเงี้ยก็จะได้มาใช้ระบบนี้แทนนั่นเองค่ะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับวิธีการลง Adventure Guild นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย